ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
นำก่อนครับนำไปก่อน
จะเป็นใครมาจากไหนกูไม่สนใจ แต่ขอให้มึงรู้ไว้เถิดว่า วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว
ซ้ายขวาวะเนี่ย
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
ตรงไปเลย
บอกตรงๆนะ
ตรง
ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
แล้วก็นำ
มึงไหวไหม
ไม่ไหวอะ
ไหวก็ดีแล้ว มึงรู้ใช่ไหม ว่าไหวของกูหมายความว่าไง
โหดจังวะ เอาเรื่องเว้ย
น้องรอพี่แป๊บนิดเดียว เดี๋ยวกูมา <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ขนามือพี่เลย
โอ้
<laughs> ทีหลังขอเก่งกว่านี้หน่อยนะ <laughs>
ยาก
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆ